ครับ อยู่ป่าอยู่ดงครับ ตอนนี้ยามมื้อแลงครับยามมื้อแลงวันนี้ โทษนะใกล้ค่ำแล้วครับนี่ โอ้ยนกบินเข้าห้างแล้วพุ่นนะ แต่กุนบุญอยู่ แต่ว่า อยู่ป่าอยู่ดงนี่ครับ มีไฟใส่นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงผมสิถ่ายอีกให้เบิ่งครับนี่หลังนี่แหละครับนี่ หุงจางปางครับนี่ พูนโซลาร์เซลล์ครับ4แผงอยู่ทึ่งหลังคา ใส่บ่เบิดครับนี่ไฟนี่
ถ้าเอาให้ว่านี่
เนี่ยครับตะเวนไก่ตกดินแล้วครับนี่
ถ้าเอาให้ว่าโซล่าเซลล์
ว่าสิได้นายกใหม่ก็บ่ได้ เอาไอ้เดี๋ยวตอนกลาง ค่ำๆยังไงครับไฟออกเดี๋ยวถ่ายเบิ่ง ว่าใส่ไฟแบบไหน นี่ยังยามมื้อแลงครับนี่ เนี่ยเดี๋ยว ไฟว่าท่านได้เปิดอยู่ครับ นี่กัดเสา อันนี้กัดเสา โซลาร์เซลล์ครับนี่แยกต่างหากนี่รับแสงเฉพาะเลยครับนี่เสาไฟนี่ อันนี้มีไฟ18 วัตต์หลอดยาวครับ3ดวง แล้วก็ ตู้เย็นครับ มีตู้เย็นพัดลม สีใสใหม่ เครื่องใช้ใหม่เครื่องเกียร์เครื่องตัดครับนี่ใส่ได้ครับ บ้าน แค่4แผงเท่านี้ครับ เสียบปลั๊กน้ำร้อนเลยครับ ใส่หมดเคาะหมองเขา ใส่ซักผ้า เครื่องซักผ้าซักรวยๆอยู่ นี่ เดี๋ยวมื้อแลงกันครับเดี๋ยวเปิดไฟให้เบิ่งวันสิแก่งหรือหุงซ้ำใด สำหรับอยู่ไฮ่อยู่นาครับ ครับ ไฟยังขึ้นครับ หลอดไฟโซลาร์เซลล์ครับใส่โซลาร์เซลล์ครับ4แผง แสงโดนแสงดาว หลอดไฟครับ หลอดไฟหัวเสา ใส่ไฟหลอดนีออนครับ LED ครับ นี่ครับ ใส่ไฟหลอดเงา18 วัตต์ครับ2หลอด แต่ถึงๆเนี่ยเป็นไฟ LED นี่ ครับ ใส่ไฟฟ้า ใส่กลางคืนครับนี่ เดี๋ยวผมสิว่าแบบนี้ผมต้มน้ำร้อนนี่ครับนี่ อันนี้ก็พัดลม ของแอร์ครับมาเห็นพัดลมเป่ายุง ยุงหลาย นี่นะครับหลอดไฟนี่ เป็นครับตู้เย็น ใส่ตู้เย็นนำ เป็นไฟใส่ปลั๊กครับ เสียบปลั๊ก ใส่ปลั๊ก นี่ครับนี่ มีเบรกเกอร์ มีชาร์จเจอร์2ตัวครับ มีตู้ คอนซูโม่ตัวหนึ่ง อินเวอร์เตอร์ครับ นี่ ตัวแปลงไฟครับ แต่ว่ากระเพาะ อันนี้แบตเตอรี่ครับ24 โวลต์ 140 แอมป์ครับ วางไว้ยังสี่แล้วครับนี่ บ่ทันได้ใส่กล่องใส่หยังครับมัน กระท่อมปลายหน้าบ่ทันแล้ว ก็เลยได้วางไว้จังซี่ก่อนที่จะจัดระเบียบใหม่ครับ จัดห้องจัดหยังใส่ดีๆ นี่ผมก็ต่อใส่งานไว้เล่น ไม่ไว้เล่นหรอกใส่ลี นี่ใส่กระดานครับ ตีใส่กระดานนะ แล้วมาห้อยเอาหล่น สายไฟของ ว่ามันมีแต่ ใส่เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ปั๊มน้ำนี่ครับนี่ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับปั๊มน้ำนี่ ผมพามาเบิ่งตัวปั๊มน้ำ นี่เสียงนี่สิ ยานฝนฟ้า นี่ปั๊มน้ำ ยามแดดจัดๆก็เห็นงานเขานี่ออโต้ ตัวควบคุมปั๊มน้ำครับนี่ ตัวแทงน้ำ1,000 ลิตรครับ ปั๊มตัวนี้ นี่ ก็ท่อไฟครับนี่ลงมานี่ วัตถุคอนซัมเมอร์ครับ ตัวแยก3ทางครับ ผมเห็นปั๊มน้ำ2ตัวครับแต่ว่าเขาก็ได้ตัวหนึ่ง แต่ผมต่อสายไปเบิดแล้วล่ะ หลังเตา3ทาง กันฟ้าผ่าครับ ตัวสุดตัวซ้ายมือสุด อันนี้เมนเบรกเกอร์ แผงโซลาร์เซลล์ครับ มีปั๊มน้ำเบรกเกอร์ปั๊มน้ำ2ตัวครับ เบรกเกอร์คอนซูเมอร์ตัวหนึ่งครับ เป็นได้นี่ อันนี้แดดเพราะผมใส่ไฟวัดขึ้นนะครับนี่ แบตมันสีเหลือนี่ครับ แค่นี้ น่าจะว่า7:30ครับ เดี๋ยวก็เพิ่มไฟผม ไว้สูงสุดนะครับ29แบต NMC ครับ ผมตั้งไว้ ใส่เต็มที่แล้ว29โวลต์ครับ ของแบตตัวนี้ แต่ว่าผมใส่มาปีหนึ่งแล้วครับนี่ บ่ทันมีปัญหาอย่างไรนี่ ตัวที่สองวนว่าซ้ำกันครับผมเลยเอาไอ้แผงแต่ละชุดว่าซ้ำกันผมเลยมาแยกเป็น2สตริง นี่ตัวหนึ่งครับชัดเจน แต่ก็ต่อเอามาต่อพ่วงเข้ามาแบตเดียวกันครับ ต่อขนานกันเลย ต่อขนานเข้าไปครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ เบิ่งไอ้ แดดว่าแห้งเลยครับนี่เบิ่งผมสิแย่งเบิ่งนะว่าแดดว่าท่านแห้งเนี่ยนี่ ยังหมูเสาอยู่7 โมงกว่าๆครับ เบิ่งการหน่อยผลิตไฟครับนี่ แผงเดียวนี่ แผงชุดเดียวนี่ ได้74 โวลต์ครับ วัตต์400ครับ ขนาดแดดว่าท่านออกวันไหนครับเป็นแผงโมโนครับ4แผงครับอยู่ทั้งหลังคา ครับแผง แผงโมโนครับ แผง 2 แผงเป็น 4 แผง แผงนี้ สูตรนั้นจะเป็น390 วัตต์ครับ แผงละ390 วัตต์ ตัวนี้เป็น445ครับแผงนี้แผงโมโนนี่ แดดซ้ำนี่ก็เฮ็ดงานอยู่เลยครับนี่ ยังเฮ็ดงานอยู่ ไฟส่องสว่างรอบตึกครับใช้ผมใส่ตัวนี้ครับ นี่ซื้อมาเป็นสูตรแสงสว่างย่ำ มันมืดมันก็สิเปิดเองของมันครับ ติดอยู่ต้นไม้ผมก็แม่ครับ ตรงต้นไม้ เนี่ยครับ มองทำงานผมครับนี่ ออฟฟิศเลยนี่ ตั้งเธอเลยอยู่กลางเถียงเลยครับนี่ ตัวทำงานผมนี่เห็นไหม นะ ผมสามารถใส่อินเทอร์เน็ตได้ด้วยนี่ อยู่กลางป่าอ้อย กลางดงไม้ใหญ่ครับนี่ ใส่อินเทอร์เน็ตใส่เครื่องเสียงครับ นะ นี่ผมใส่ซ้ำนี่แหละครับนี่ออฟฟิศผม บางคนก็หลายคนว่าอยากเห็นออฟฟิศ อยู่ในป่าเฮ็ดจังใดนี่แหละครับเฮ็ดจังซี่แหละครับนี่ พูดเครื่องเสียงผม ราคาระดับแสนครับนี่ แสน สาหัสสิหาเงินซื้อครับ นี่ทางหน้าครับนี่ คอมกับคอมมือสองครับนี่ คอมมือสองซื้อถือๆมาครับนี่ ของญี่ปุ่นครับมือสองเข้ามาครับ ซื้อ 2-3 พันครับมาเลยพอได้เล่น นี่แหละครับออฟฟิศผมนี่ เบิ่งบรรยากาศครับ บ่ได้แอมเด้อครับห้องนี้ ไฟโล่งเด้อครับนี่ มีตะปาอ้อยครับ เป็นเดินแน่หน่อยนึง นะ ข้างนี่ฝาเฮือนผมว่ามีครับนี่ ครับบรรยากาศ ฟังเสียงน้ำตนทางครับ โซลาร์เซลล์ผมเห็นงานนะ เบิ่งพระผมพาเบิ่ง อันนี้ เฮ็ดงานนะครับ นั่นนะ โซลาร์เซลล์ผมเห็นงานแล้วปั๊มน้ำผม ฟังเสียงปั้มน้ำขึ้นถัง แต่อาศัยเต็นท์นอนครับนี่ ออฟฟิศผมนอนจั่งซี้แหละครับนี่ งบบ่ทันมีครับ บ่ทันแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกล้องครับ กล้องที่ผมติดไว้อยู่ ผมใส่กล้องอยู่นี่สามตัวนะครับ ยิง Wi-Fi เลยครับ ห่างจากไอ้จุดไอ้เราเตอร์ไปนี่ประมาณ 50 เมตรครับ ผมมีติดตั้ง 50 เมตร ยิงสัญญาณได้ไกลอยู่ครับ